การทาสีบ้านให้สวยและทนทาน ไม่ใช่แค่เลือกสี แต่ระบบการทาสีก็สำคัญเช่นกัน เรามาลองทำการทดสอบระบบสีมาตรฐาน กับสีทับหน้าผสมรองพื้น ว่าผลลัพธ์ต่างกันอย่างไร มาดูกัน เริ่มจากการทดสอบการยึดเกาะ จะเห็นว่าสีทับหน้าผสมรองพื้นหลุดล่อนง่าย ในขณะที่ระบบสีมาตรฐานยังคงเกาะแน่น เมื่อทดสอบการกลบมิด ระบบสีมาตรฐานก็ยังกลบได้ดีกว่า ทดสอบความทนทานด้วยเครื่อง คิว ยู วี เพื่อจำลองสภาวะอากาศ จะสังเกตได้ว่าระบบสีมาตรฐานทนทานมากกว่าสีระบบทับหน้าผสมรองพื้น ที่มีการเสื่อมสภาพเป็นฝุ่นชอล์กมากกว่า และในการทดสอบความทนด่าง ระบบสีมาตรฐานก็ยังแสดงผลลัพธ์ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ระบบสีมาตรฐานทำให้คุณสามารถเลือกรองพื้นที่เหมาะสมกับปัญหาพื้นผิวได้ ปัญหาคราบด่างเกลือใช้ Nippon Paint Quick Sealer ปัญหาสีโป่งพองใช้ Nippon Paint Ultra Block Sealer ปัญหารอยแตกลายงาใช้ Nippon Paint Flexi Seal ปัญหาผิวเสื่อมสภาพใช้ Nippon Paint Excel Primer เลือกระบบสีมาตรฐานเพื่อความทนทานที่ยาวนานกว่าจาก Nippon Paint